กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนี่ผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ID นะครับในงบหลักสิบวันนี้ก็พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้นะทุกคนก็ ก่อนอื่นนะผมเราต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนก็มีพี่มีคนมาแจกกันด้วยนะผมใครอยากได้โค้ดนะผมก็เดี๋ยวเราไปใส่พร้อมกันเลยนะทุกคนก็ โอเคก็ไปดูกันครับผมก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราต้องสมัครนะทุกคนแล้วก็นะผมทางด้านบนจะเป็น user นะผมบรรทัดที่2จะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่3ก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะทุกคน พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็คือจะเป็นเติมเงินครบ299นะผมจะได้เครดิตคูณ2ทันทีเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเติม300เนี่ยผมก็ได้600นะทุกคนเติม500เราก็ได้1,000นะครับทุกคนก็ ID นะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมใครอยากว่า ได้ ID แบบไหนก็จัด ID แบบนั้นไปเลยนะครับทุกคน โอเคก็นะครับผมดังนั้น ตรงนี้นะผมไปดูวิธีการเติมเงินครับผมเติมเงินก็กดที่เติมเงินทางด้านบนครับแล้วก็สำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้ก็จะเป็นการเติมแบบสองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมไม่เป็นนะผมก็ดูคลิปวิธีแนะนำตรงนี้ได้เลยนะทุกคน มันมีสอนอยู่นะทุกคนแล้วก็นะครับตรงนี้นะผมให้ใส่ลิงก์ซองขวัญไปนะครับผมแล้วก็กดตรวจสอบแค่นั้นเองนะผมก็ได้โค้ดได้ เครดิตเข้าแล้วนะทุกคนแล้วก็แล้วผมใครอยากได้โค้ดนะมาใส่พร้อมๆกันเลยครับ ชาติไปครับผมนี่ฮะก็จะเป็นนี่เลยครับ DID 1947นะครับ ก็กดตรวจสอบนะครับ เฮ้ยได้100ครับทุกคนใครได้เท่าไหร่กันบ้างนะผมก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนนะนี่พี่ได้100ครับทุกคน เขาตึงอ่ะทุกคนเฮ้ย แล้วก็นะผมก็จะมี ID หัว ค้างคาว ID หมวก F นะผม ID โคตรรวยนะครับผม แล้วก็จะมี ID เป็นปืนอัพนะผมหมัดเทพหัวขาวนะหมูประวันสายนักแข่งนะครับสายไฮไลท์ก็มีนะครับผม ก็เดี๋ยวเราวันนี้จะมาดูเป็นอะไรดีนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเป็น ID หมวก F ดีกว่าครับทุกคนจัดไปครับผม เนี่ย โอเคทุกคนพี่ได้มาแล้วผมสำหรับ ID นะผมก็จะเป็น ID หมวก F นะครับผม ก็ ID นี้เชื่อมเฟซนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็ นี่ครับผมก็จะเป็น ID นี้เลยครับผมมี หัวหมวก F นะผมแล้วก็มีเสื้อ แต่งงานผู้ชายนะทุกคนแล้วก็กางเกงปีกนกสีฟ้านะผมมีหมัดครอบบ้าด้วยนะทุกคน นี่โคตรตึงอ่ะทุกคน แล้วก็มีปืนอัพเลเวล7หนึ่งก็บอกว่าผมเป็น นี่ฮะ ฟาร์มาสนะครับผมฟาร์มาสอัพเลเวล7นะทุกคนโคตรตึงอ่ะทุกคน แล้วก็มีท่านี้ด้วยนะทุกคนโคตรตึงอ่ะทุกคน สำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ID แบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนก็ลองสุ่มกันดูนะทุกคนนะตึงๆเลยฮะทุกคน ดูท่านี้ดิ ฮึบ นี่ โอเคผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนขอตัวแอคก่อนแล้วกันนะทุกคน คือแบบ หาวิ่งตรงวิ่งตามอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผม